ที่เรา นัดหมายกันว่าชั่วโมงถัดไปจะทำการทดลองเรื่องการซักผ้าขาวนะคะ คุณครูได้เตรียมอุปกรณ์การทดลองมาแล้วนะคะ นักเรียน ก็ ออกมา ทำหน้าที่ซักผ้าเลยค่ะไหนส่งตัวแทนมา2คนค่ะ นะคะ นะตามที่พาวนะคือพาวนะพาวบอกว่ายายซักผ้าหนูขาวจั่วเลย ลองยกเสื้อก่อนซักให้ดูซินักเรียน สกปรกไหมคะเนี่ย
สกปรก
ต่อไปค่ะกระมังนี้มั่งค่ะกระมังนี้มั่งแยกเสื้อกันนะอันนั้นของผู้ชายค่ะเสื้อกระมังนี้ของผู้หญิงค่ะ สกปรกไหมคะ
สกปรก
ต่อไปค่ะ ของผู้หญิงรวมกันกระมังนี้ สกปรกไหมถามเพื่อนสิ
สกปรกมากไหมสกปรก
ต่อไปค่ะ นี้เริ่มซักเลยทำไงคะทำไงคะ ใส่น้ำไปใส่น้ำ ใส่น้ำ ไป1,000 ลิตรแล้วนะคะแก้วละลิตรค่ะ ตวงไปอีกให้เต็มแก้วลูก เดี๋ยวครูไปเอาขันมาเติมให้ค่ะ น้ำมัน
น้ำมันรู้ กูตัวใส่เอง ตัวใส่แก้วแล้ว
ถึงไหมจับก้นแก้วได้ค่ะ จะได้มือไม่สั่น
มีไหมคือเอาออกเลย
เพื่อนบอกเกินออก เอาขันตวงเลยเร็วเข้า
ใส่นี้ พอ
มากแล้วนะมากเกินหรือเปล่าคะมากกว่าพันแล้วเอาลิ้นออกค่ะ
เร็ว
น้ำท่วมผ้าไหมคะนักเรียน เดี๋ยวครูดูสิคะน้ำท่วมผ้าไหมครูกดไปแล้วผ้ามันลอย น้ำท่วมผ้านะคะแสดงว่า3 ลิตรพอไหมคะกระมังนี้พอไหมคะนักเรียน
อ๋อครับ
พอแล้วลองใส่อันกระมังนู้นสิ นี่3ตัวค่ะเสื้อนักเรียนหญิง
อยากก็ อยากเกินนะ
ลองกดผ้าสิท่วมไหม โอเคลิตรเดียวพอเนาะเสื้อตัวเดียวต่อไป อัตราใส่ผงซักฟอกยังไงคะใส่ผงซักฟอกยังไง ใส่กี่ช้อนคะ
สองค่ะ
ใส่ลงไปค่ะ เดี๋ยวตีเดี๋ยวตีแบบนี้นะคะ อีกลูกอีกหน่อย ไม่ค่อยเต็ม2ช้อนแล้วต่อไปใส่อะไรคะ
ใส่ น้ำส้ม
ใส่เลยค่ะใส่ น้ำส้ม1ช้อนไปแล้วใช่ไหมอันนี้2ช้อนพอยัง ต่อไปสไลด์กี่ช้อนคะ
สองค่ะ
ค่ะ เอาบอก2บีบใส่อีกเฮ้ยครูปวดขาแล้วนะ ปวดขาปวดขา ต่อไป ใส่อันนู้นค่ะใส่กระมังนู้นจะได้ ตีฟองทีเดียวเลย นู่นใส่ในกระมังเลยนะคะโรยในกระมังกลัวมันแบบไม่ใช่อย่างนั้นใส่ช้อนค่ะใส่ช้อน ไม่ใช่ถ้าเกิดว่ามันหกมันจะได้หกตรงนี้ลูกจะได้หกเนี่ยเนี่ยระวังมันจะหกค่ะพอนี่เห็นไหมเกิดมันกระจายนิดหน่อยค่ะ ต่อไปค่ะ น้ำส้มสายชูโอเค อืมครู
ไม่ ไม่ทัน เพราะว่าเขาตาม
พอแล้วตีฟอง
ฮะ
ตีฟอง
อ่ะตีฟองเลยลูก ตีฟองเลยนะคะอ่ะ เอามือตีแบบนี้ค่ะมือตีแบบนี้ค่ะเอออ่ะมือตีค่ะ มือตีค่ะ ค่ะ
ตอง
อ่ะตีแรงๆค่ะตีอีกตีให้ฟองกระจายเลยค่ะ
ดี
อืม อืม ค่ะ เอออ่ะเออขยำผ้าหลายๆรอบอ่ะขยำผ้าแล้วก็เดี๋ยวแช่ไว้ อ่ะยังไม่ซักต้องแช่ผ้าไว้ก่อนนะคะแช่ผ้าไว้ก่อนอ่ะเดี๋ยวครูช่วยตีค่ะช่วยตีฟองอ่ะตีให้ผงซักฟอกแตกนะคะตีไป อ่ะช่วยตีฟองให้ผงซักฟอกแตกค่ะ อ่ะ เดี๋ยว สัก10 นาทีนะคะสัก10 นาทีค่ะอ่ะ
นี่
อ่ะ มา
เจอ นี่เจอ
มาล้างมือก่อนมาล้างมือก่อน
ไปล้างมือ
ทิ้งไว้สัก10 นาทีค่ะก็ค่อยซัก
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 6 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
อ่ะพอแล้ว
นี่
อ่ะดูครูดู
ไปที่ขาคุณมีสองถุง
นักเรียนคะ
ครับ
หลังจากแช่ไปแล้ว10 นาทีถึง15 นาทีนะคะให้นักเรียนลงมือขยี้ผ้าเลยนะตามสูตรของพราวบอกค่ะ
ของยา ขยี้เลยเอานี่แหละ
อย่าขยี้หรือแปรงซัก
พี่ไม่ช่วยมันขยี้
ค่ะ
เอาครับ
ตอนนี้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่โอ้โหโมจิคล่องเลยซักเป็นซักเป็นซักเป็นใช้แปรงเป็น โมจิ
นี่
คล่องคล่อง
วันนี้เสื้อจิลีสะอาดแน่นะ อ่ะตาลงมาตาลง กลับไปไม่ต้องใส่แล้ว
ไม่เป็นไร
สะอาดเยี่ยมสอง
ตรงไหนเปื้อนมากก็เอาแปรงขัดค่ะ
ขยำแล้วน้ำโอเคป่ะ แค่นี้ก็ไม่ต้องใส่ ไม่ต้องไปล้างไม่ต้องไปซัก
เหมือนเสื้อใหม่เลยว่ะ
ไม่ได้ ตาลงตาลง อันนี้เสื้อใหม่นะเนี่ย
ทำงานไป
ที่ใส่ได้แค่วันเดียว
โอ้ยน้ำ
ตกไม่เป็นไรช่างมัน
ดู
เดี๋ยวถ้ามันเช็ดได้
ไม่ได้
โอ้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  my god โอ้ my god
เฮ้ยเฮ้ยไหลแล้ว
เออจับท้องไปเข้าไป
ขยี้เลยค่ะ เดี๋ยวครูไปเตรียมน้ำเปล่าก่อนค่ะน้ำเปล่าซัก
เอาแล้ว ขยี้ ได้พอแล้วมีผงอะไรอยู่ในเสื้อหรือเปล่า
มีของแล้วอะเลยซะ ขอขัด
อุ้ยอุ้ยเบาๆอย่าคุย
โอเค โอ้โห
เนี่ย คุยกัน ไอจิไอจิไอจิ ดู
มึง
ดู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 
มาตรงนี้ ขัดเลย
นี่โอ้โหน้ำออกน้ำออกไม่เป็นไรหรอก
เฮ้ยน้ำออกแล้ว เฮ้ยน้ำออกแล้ว
เขาถ่ายคลิปอยู่เออ
ไว้ ไว้อย่าตกน้ำ
ขอแล้ว
มันไม่กลับไปแล้วก็ต้อง
ทีมขยี้
อันนี้ ก็จะมาใส่
เดี๋ยววันนี้กูกลับไปซักเลยนะ
ขัดมือ ขัดมือก่อน
โอ้เจ็บ โอ้เร็ว
อ่ะใครว่าขาวสะอาดแล้วก็พอค่ะ เดี๋ยวไป
แล้วว่าอยาก
ซักน้ำเปล่า
ซักน้ำเปล่าเลยซักเอง
อ่ะตามคอตามแขนซักเรียบร้อยดีนะ
อุ้ย
ตามคอตามแขน
เออลืมซักตามโค อุ้ยผู้หญิงเสร็จก่อนแล้วล่ะ
ยังไม่เสร็จ
ไม่เสร็จแล้ว เฮ้ยเราจับจิก็ขัดดิ
แสดงว่านักเรียนซักผ้าเป็นนะเนี่ยอยู่ที่บ้านซักเองเป็นเนาะ
ครับ
ไหนใครซักผ้าตัวเองประจำเลย
ผมครับ
ครับ
อ๋อพ่อแม่ไม่ได้ซักให้นะ
ซักครับบางทีก็ซักครับ
ครับ
อ๋อบางทีก็ซักบางทีก็ซักเอง
แม่บอกให้กู ซักครับเองค่ะ ซักเองทุกวัน
ครับ
อ๋อครับ
ตอมอย่าเล่นให้มึงเล่นหรือว่ามึงไม่ช่วยกูเลยวะ
เตรียม
อะตอมซักผ้าเองไหมครับ
ตอนซักผ้าไม่เป็นครับ
ตอมให้พี่ทำให้ครับ
อ๋อตอมซักผ้า อ๋อครับ
อะไร
อยู่บ้าน
ตอมก็เล่นแต่โทรศัพท์ครับ
จะบอก ใช่
ใช่ใช่ยา
ใช่ ใช่
ตอมเล่นเกมไก่
ไม่ นน
ไก่ไม่มี
นน
มี
ไก่ไม่มี
ดีไอ้ตอมมันไปบ้านหนูทุกวันเลย
ยัง ตอม ตอม
จับมือ เดี๋ยวเปล่า ที่น้องก็เล่น นี่บอกเป็นสะอาดแน่นอนเพื่อน
เอาผัดให้
สะอาดแล้วก็พอแล้วค่ะเดี๋ยวไปล้างน้ำเปล่าแล้วค่ะ
แล้วว่าอย่าง โอ้เร็วมานี่ก่อน
สกปรกโสโครก
เฮ้ยเดี๋ยวดิ สกปรกสกปรก
พยายามอ่ะ มีแต่เหงื่อเลย
เออเหม็นเหงื่อ
นี่อ่ะ
มานี่มา
ไป
บิดให้
ดึงยาวๆดึงยาวๆเลย
จะได้ไม่หมุนได้
เสื้อใคร
เอาใส่ใส่ใส่
นอนนอนยายามันก็เยอะ
ฮะ
โอ้
ไม่ไม่ต้องจับ
โอ้สะอาดแล้วนะคะ
อุ้ยเหมือนเสื้อใหม่เลยอะสีม่วงแจ่มใสซะด้วย เฮ้ย
ไอ้ตรง
ฟอง
นี้
อ่ะพอแล้วเนาะอ่ะเดี๋ยวหมดเวลาป่ะ หนูเก็บช้อนไปล้างใส่ในตะกร้าเลยค่ะ
แปรงครับกวนครับกวนครับแปรง
เอาแป้งเดี๋ยวไปตรงนู้นค่ะไปล้างแป้งด้วยไปเอากระมังไปเทตรงนู้นค่ะไปยกไป
โว้
เฮ้ยเพื่อนบอกเลยรับรองเฮ้ยสะอาดแจ่มใส
ว้าว
เดี๋ยวไปล้างน้ำเปล่า
พุ่งออกมา
นอน
เสร็จยังนะ
เร็วๆเออ
เดี๋ยวแป๊บนึงรอ
เสร็จแล้ว
พี่
อย่ามานั่งใกล้ดีไม่ได้ทำอะไรเลย
เท้าเท้า เอาละ
นนไอ้ตอมสาดน้ำใส่เหรอไอ้ตอม
น น ไม่ได้สระ
เท้าลบเท้า